ตัวนี้น้ำยาขาดนะครับน้ำยาขาด หม้อน้ำนะหม้อน้ำรั่วนะครับหม้อน้ำรั่วด้วย นี่หม้อน้ำรั่ว รั่วเป็นทางเลยนะครับ นี่ถอดมาน็อตข้างในไม่มีนะครับ ถอดออกมาแล้วน็อตข้างในไม่มีนะ น็อตอาทิตย์มันยุหายไปสองตัว นี่ทำการรื้อนะครับ นี่ถอดมานะฝุ่นเยอะเดี๋ยวจะล้างให้นะครับนี่ฝุ่นพวกฝุ่นพวกอะไรเนี้ยทำความสะอาดให้ ด้วยนะครับ ทำส่วนนี้เท่าแต่ทำได้แต่ส่วนอื่นจะเป่าลมให้นะครับ ส่วนนี้อากาศภายนอกก็ปิดมาแล้วนะครับ ปิดมาแล้วนะครับ ถอดตู้แอร์มาแล้วกำลังแยกตู้แอร์มาโห ดูสภาพไปแล้วกันครับ โหมีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์ตายตัวหนึ่ง นี่คือสภาพคอยเย็นนะครับ โอ้นี่แหละ ก็ซึมนะตัวนี้คอยเย็นซึมนะเนี่ย ภาพอย่างเงี้ย นะครับ นี่เรียกหมดสภาพด้วยนะครับ ดูด้านหน้าโอ้ มีไดโนเสาร์ตายตัวหนึ่ง เนี่ยครับสภาพนี้ครับ นี่มันซึมข้างนี้ นะฮะซึม ค่าน้ำมัน โอเคดูไดเออร์ไดเออร์นี่ถอดแผงมาแล้วนะครับดูไดเออร์ข้างในเป็นไงบ้าง โอ้โหดูเอา ดูเอานะครับอย่างนี้ อย่างนี้ไดเออร์ใช้ไม่ได้นะครับนี่ มันดำ นะนี่ดำแล้วมันตันด้วย ดูดู ไดเออร์นี่หมดอายุนะครับไดเออร์นี่หมดอายุใช้ไม่ได้ ดำนะครับดำอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ไม่ได้แล้ว คอมแอร์ แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อน ถอดมาจะล้างให้ใหม่ครับ นี่คอมแอร์สภาพมาเนี้ย จะถอดถ่ายมันคอมให้ใหม่ นะครับ โอเค นี่แผงถอดมาล้างนะครับ นี่ล้างสิ่งสกปรกภายนอกเดี๋ยวภายในก็ใช้ F ล้างอีกทีหนึ่งนะครับนี่ล้างภายนอกก่อน ภายในเราใช้ F ล้างอีกทีหนึ่ง เห็นว่าน้ำดำมากเลยนะเนี่ย ที่ล้างภายนอกก่อนครับทีนี้ ล้างสิ่งสกปรกที่เกาะภายนอกพวกหินปูนทรายน้ำดำเมี่ยมเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวรอมันนี่สักพักนึงก่อน อันนี้คือน้ำมันคอมแอร์นะครับน้ำมันคอมแอร์ นี่เดนโซ่นะครับ มันคอมแอร์เดนโซ่แท้นะครับตัวนี้ คอมนี่ล้างแล้วครับถอดมาล้างให้แล้ว เติมมันเรียบร้อยนะครับ เติมมันแอร์เรียบร้อยน้ำมันคอมเรียบร้อยแล้ว น้ำมันคอมเดนโซ่ก็แพงนะครับไม่ใช่ไม่ถูกอันนี้คอยเย็นใหม่นะครับคอยเย็นใหม่ คูเกียเดนโซ่ มอเตอร์ถอดมาล้างให้นะครับถอดมาล้างให้ทุกส่วน ที่เกี่ยวกับแอร์ที่ว่า ตอนนี้พวกนี้ก็ล้างให้หมดแล้ว ใส่คอยที่ละ โอเคได้ประกอบก่อนประกอบแล้วนะครับประกอบแล้วนี่ก็ล้างให้ นะครับนี่ฟิลเตอร์เปลี่ยนใหม่ นะครับนี่ก็ประกอบแล้วล้างให้หมดทุกชิ้นในตรงนี้ล้างหมดเป่าฝุ่นให้ นะครับ อันนี้ก็ประกอบแล้วครับ ลงห้า หกองศากับห้าจุดเจ็ดองศา หกองศาเท่ากันแล้วตอนนี้ มีเติมยาเรียบร้อยแล้วหกองศาเท่ากันนะครับ เติมยาเรียบร้อย แอร์ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดแล้ว ประมาณ ตัดที่หกองศา ตัดโอเคนะครับตัดต่อดี โอเคครับตัดต่อดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงหกองศา อันนี้อาจารย์ก็เพิ่งจะเติมยาเสร็จ อันนี้เปลี่ยน คอยเย็น ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ ถอดฐานมันคอมใหม่ อันนี้ ห้าจุด หก ห้าจุดสาม โอเคนะก็ประกอบข้างในเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้อาจารย์เพิ่งจะทำเสร็จนี่ก็เพิ่งเสร็จเนี่ย อ่าประกอบข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ทำเสร็จ